You two sit at the table while I cook the pancakes.
ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ขอให้คุณช่วยกดไลค์และกดติดตาม Facebook Page Active Education กด subscribe และกดกระดิ่งที่ช่อง Active Education Thailand เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ และบทเรียนดีๆ จากเรานะคะ วิธีการเรียนของเรานะคะในคลิปเดียวคุณจะสามารถฝึกทั้งทักษะการฟังพูดอ่าน โดยขั้นแรกนะคะ ขอให้คุณฝึกฟังด้วยตนเอง ขั้นที่ สอง ขอให้คุณฝึกอ่าน Subtitle และขั้นที่ สาม นะคะ ขอให้คุณฝึกพูดตามเพื่อให้การออกเสียงของคุณตรงตามเจ้าของภาษามากที่สุด จากนั้นเราจะพูดถึงโครงสร้างประโยคและคำศัพท์ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
You two sit at the table while I cook the pancakes. You two sit at the table while I cook the pancakes.
You two sit at the table while I cook the pancakes. หนูสองคนนั่งที่โต๊ะก่อนนะจ๊ะ ตอนที่แม่ไปทำแพนเค้ก While แปลว่าขณะที่ตอนที่นะคะ เป็น subordinating conjunction ที่เชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกัน ประโยคนั้นจะต้องประกอบด้วย subject บวก verb นะคะ เป็นอย่างน้อย ในที่นี้ I cook the pancakes เกิดขึ้นพร้อมๆกับ you sit at the table เหตุการณ์สองเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันจะใช้คำว่า while
You two sit at the table while I cook the pancakes.
Mummy Pig is going to flip the pancake over.
Hooray! <laughs>
Mummy Pig is going to flip the pancake over.
Hooray! <laughs>
Mummy Pig is going to flip the pancake over. Mummy Pig กำลังจะกลับแพนเค้กกำลังจะพลิกด้านแพนเค้กนะคะ Flip over เป็น phrasal verb นะคะ ที่แปลว่าพลิกหรือการกลับหน้ากลับด้านนะคะ คุณก็จะสามารถใช้กับการทำกับข้าวของคุณก็ได้ว่า I have to flip the omelette over before it gets burned. ฉันจะต้องพลิกไข่เจียวก่อนที่มันจะไหม้ Mummy has to flip the omelette over before it gets burned. แม่จะต้องกลับไข่เจียวก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่มันจะไหม้ นอกจากคำว่า flip over นะคะ คุณยังสามารถใช้คำว่า turn over ได้อีกนะคะ ลองดูตัวอย่างกัน ค่ะ
I'm just gonna gently turn the fish over.
So I'm just gonna gently turn the fish over. ฉันกำลังจะกลับปลาอย่างช้าๆ When you finished with the paper, you could flip it over and draw on the other side. เมื่อหนูวาดรูปเสร็จแล้วหนูสามารถพลิกกระดาษขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาวาดรูปอีกด้านหนึ่งก็ได้นะจ๊ะ เป็นการประหยัดกระดาษจ้า
You could flip it higher, Mummy Pig. You could flip it higher, Mummy Pig.
You could flip it higher, Mummy Pig. You could flip it higher, Mummy Pig. เป็นการให้คำแนะนำกึ่งท้าทายของ Daddy Pig นะคะ ท้าทายว่าให้ Mummy Pig เนี่ยโยนให้สูงขึ้นไปอีก You could flip it higher. โครงสร้างประโยคนี้นะคะ คือ subject บวก could บวก verb ช่องที่หนึ่ง บวกด้วย it บวกด้วย comparative adjective คุณจะสามารถพูดประโยคนี้ได้อีกในรูปแบบอื่น ยกตัวอย่างเช่น You could make it better. เธอทำมันได้ดีกว่านี้นะ หรือว่า You could do it faster. คุณสามารถทำมันได้เร็วกว่านี้นะ
This first pancake is for George. Mummy Pig pours a little syrup on George's pancake. Delicious! This first pancake is for George. Mummy Pig pours a little syrup on George's pancake. Delicious!
This first pancake is for George. Mummy Pig pours a little syrup on George's pancake. Delicious. แพนเค้กอันแรกสำหรับจอร์จ Mummy Pig เทซิรัปนิดหน่อยลงไปบนแพนเค้กของจอร์จ อร่อย ตรงนี้นะคะอยากจะแสดงให้คุณเห็นว่า narrator หรือว่าคนที่พากย์เนี่ย เขาใช้ present simple tense คือ subject บวก verb ช่องที่หนึ่ง ทั้งๆที่เขาพากย์การกระทำของ Mummy Pig ที่ Mummy Pig กำลังออก action อยู่ ซึ่งปกติแล้วจะเป็น present continuous tense ใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณพากย์การกระทำของคนอื่น คุณสามารถใช้ present simple tense ได้เลยค่ะ การใช้ present simple tense ในการเล่าเรื่องนะคะ เพื่อให้เน้นว่าเรื่องราวเกิดขึ้นตอนนี้นะ ขณะนี้นะ ทำให้เรื่องราวดูมีชีวิตชีวามากขึ้น
This pancake is for Peppa.
Hooray!
This pancake is for Peppa.
Hooray!
This pancake is for Peppa. แพนเค้กอันนี้สำหรับ Peppa ในชีวิตจริงนะคะ คุณจะสามารถพูดได้ว่า This ice cream is for my daughter. ไอศกรีมอันนี้ของลูกสาวฉัน This pizza is for you. พิซซ่าอันนี้สำหรับเธอ
Hmm. You could flip it higher, Mummy Pig. Hmm. You could flip it higher, Mummy Pig.
Hmm. You could flip it higher, Mummy Pig. Mummy Pig เธอโยนมันได้สูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะ Daddy Pig ก็ยังท้าทายแล้วก็กึ่งแนะนำ Mummy Pig อยู่ดีนะคะ ให้โยนแพนเค้กขึ้นไปสูงๆ
You will get a chance to show me when you flip your own pancake, Daddy Pig. You will get a chance to show me when you flip your own pancake, Daddy Pig.
You will get a chance to show me when you flip your own pancake, Daddy Pig. เธอจะมีโอกาสแสดงให้ฉันดูนะ ตอนที่เธอกลับแพนเค้กของตัวเอง จะเห็นว่านะคะ Mummy Pig จะเน้นคำว่า own มากเลยนะคะ เน้นย้ำเลยลองฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
You will get a chance to show me when you flip your own pancake, Daddy Pig.
อันนี้ก็แปลว่า Mummy Pig พูดว่าเธอจะกลับแพนเค้กให้สูงๆก็ได้ แต่ว่าจะต้องเป็นแพนเค้กของเธอเอง ไม่ใช่แพนเค้กของคนอื่น
Syrup, please. Mmm, delicious. Syrup, please. Mmm, delicious.
Syrup please. Mmm, delicious. ขอไซรัปหน่อยค่ะ หืม อร่อยจังเลย คำว่า syrup นะคะ ออกเสียงว่า syrup syrup ไม่ใช่ไซรัปนะคะ syrup คนไทยนะคะจะเรียกทับศัพท์เป็นคำว่าไซรัปนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณพูดภาษาอังกฤษคุณจะต้องออกเสียงว่า syrup
You two sit at the table while I cook the pancakes.
Mummy Pig is going to flip the pancake over.
Hooray! <laughs>
You could flip it higher, Mummy Pig.
This first pancake is for George. Mummy Pig pours a little syrup on George's pancake. Delicious! This pancake is for Peppa.
Hooray! <laughs>
Hmm. You could flip it higher, Mummy Pig.
You will get a chance to show me when you flip your own pancake, Daddy Pig.
Syrup, please. Mmm, delicious.
หากคุณสนใจเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่พื้นฐาน เริ่มตั้งแต่การออกเสียง เอ บี ซี เลยนะคะ แล้วก็เรียนการฟังพูดอ่านเขียนไปพร้อมๆกัน Active Education เรามีคอร์สออนไลน์ ฝึกฟังพูดอ่านเขียนด้วย Phonics ซึ่งครูจุนนะคะจะเป็นโค้ชให้อย่างใกล้ชิดและคุณสามารถเรียนรู้กันได้ทั้งครอบครัวค่ะ คอร์สของเรานะคะรับประกันผลลัพธ์และมีการโทรพูดคุยสอบถามถึงความก้าวหน้าของการเรียนอย่างจริงจังนะคะ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการค่ะ